พอดีแม่ปิ๋มทำส้มตำอยู่เด้อจ้ะเด้อส้มตำชั่วชั่วชั่วส้มตำอยู่ สวัสดีน้องมิ้นจ้า สวัสดีน้องมิ้นเด้อ แม่ปิ๋มตำส้มตำไปดูส้มตำแม่ปิ๋มตำส้มตำ ดูส้มตำแม่ปิ๋ม ส้มตำอยู่จ้ะ เห็นส้มตำแม่ปิ๋มตำไหม นี่ไงส้มตำเราตำส้มตำส้มตำ ตำปลาตำปลา พี่น้อง อย่างนี้ค่อยตำ โซกเล็กโซกเล็ก ไม่ค่าหิวแล้ว แม่ค้าหิวตำส้ม หาแนวตำส้ม ยาย ยายมาเทใส่ครกนี่ยายเร็ว มาเทใส่ชามให้หน่อยนี่ มาเทใส่ชามให้หน่อย มา มา มากินส้มตำด้วยกัน แม่ค้าก็หิวแล้ว
เออ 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 ว้าว
โอ้ น่ากินจังเลย
ในทัพพี
ทัพพี ทัพพีแตงโม ต้มโคถูเดียว ส้มตำน่ากินเลย ยายอยู่มาเด้อ ส้มตำอร่อยอร่อย
น่ากินมากเลย น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยจ้า มาเด้อ
ชิม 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 อร่อย อร่อย แม่ค้าหิวแล้ว เอาอันนั้นมายาย อีหยังก็แกงปลา แกง ลูกค้ารอ อยู่นี่นะคะ ทุกคน